สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกับเซลล์พี่เม่นอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัท isuzu ซอแสงมงคลสาขาโรจนะนะคะ วันนี้เรามาส่งมอบรถให้กับพี่ผู้แล้วก็แฟนพี่ผู้แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ค่ะผ่านง่ายมากค่ะไม่ถึง10 วันรู้ผลเลย
ดีใจไหมจ๊ะ
ค่ะ
เห็นไหมดีใจยังไม่ทันถามเลย <laughs> บอกเลยว่าผ่านง่ายแม่ถามนิดนึงพี่ผู้เจอเม่นมาจากที่ไหนจ๊ะ
เออติดตามมาจากในเพจค่ะ
นี่ ลูกค้าแฟนเพจนะคะอันนี้คือออกรถได้จริง
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างการบริการของเม่น
บริการดีค่ะใช้เอกสารไม่เยอะไม่ยุ่งยากด้วย
พี่ทำอาชีพค้าขายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
confirm เลยค่ะว่าเราใช้เอกสารเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะเออแค่มีเซลล์ไปตรวจมีไฟแนนซ์ไปตรวจแค่นั้นเอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ออกได้จริงอันนี้เราใช้คนค้ำไหมจ๊ะบอกไปเลยจ้ะ
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้คนค้ำนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปส่งมอบรถให้กับพี่ผู้